นี่ ๆ ผัดแหนมเหรอจ๊ะ?
จ้าผักแหนม
เออ
อ
ค่ะ
พูดเนี่ยค่ะแห้ง
า
มันแห้งขนาดไหนล่ะคะ
อา แห้งแบบไร้น้ำมัน
เหรอจ๊ะใส่น้ำเปล่าดีไหมคะ
<coughs> ไม่ ไม่ ๆ ๆ ตามปกติ
ๆแล้วเขาเล่นกับไฟ ที่มันชอบเล่นกับไฟ
ไม่เล่นกับไฟจะเล่นกับอะไรอ่ะ
เล่นกับสัตว์ด้วยเล่นกับสัตว์
เออ <laughs>
อันนี้ทำอะไรคะ
อ๋อ
ไม่อะไรก็ชอบมัน
ทำไมไม่สับ
ก
เล่นมาเล่น็มัน
ทำไมมาถ่ายแล้วไม่สัมภาษณ์แล้วจะรู้เรื่องไหม
ก็ ก็ถามนี่ไง
ฮะ
ก็เมื่อวานตัวเองบอกดังแล้วก็เชิญออกหน้าจอ ได้
เขาจะเขาถ่ายกันนะสองคนผมเมียเขาลง YouTube กันนะว่าไม่ได้กดไลค์
ถ่ายแล้วต้องถามด้วยนะคะ
ที่บอกว่ากด YouTube ด้วยนะลงช่อง
ไหน
YouTube ด้วยนะ
เออ เดี๋ยวลงให้ เดี๋ยวลงให้
มันลงลงคลิปเดียวนะมันลงเลย
คั่วแหนมค่ะ
จะได้ยอดวิวได้ยังไง
คั่วแหนม คั่วแหนม มาเด้อใครจะมาซอย
มาเลย
ซอยระนอง สอง เนาะ
อ่า
อา มาชิมก่อน มาชิมก่อน ถ้าอร่อยก็มาเรื่อย
ทำไมคั่วแหนมเราไม่ได้ใส่แหนมอ่ะ
ๆ อา ก็ใส่สิคะ เออ นั่นแหละ
ผงสิงค่ะ
แหนมแหนมแหนมของประเทศไทยนะเนี่ย ของอร่อยมาก ๆ
อาจจะมาฟังเขาพอระหว่าง
เออ อร่อย
พูดไม่น่ากินเลย
อร่อย มาเลย มาลองเลย อา
จบค่ะ
ค่ะ
ขอกล่องหน่อยนะคะ
ค่ะ อา ๆ
จัดผักคั่วแหนมหรือยังคะ
บอก อา จะ จัดแล้วมั้งนี่ มียี่ห้อด้วย อา โอเค ของ ของบ้านสวน
เดี๋ยวในสวน
อัน อัน อันนี้ อันนี้ อันนี้คุณพุทธ อันนี้คุณพุทธผัดแหนม ไร้น้ำมัน น้ำมันนิดเดียว
เดียวแห้งมากเลยค่ะ
แห้ง
คุณคะคุณ
คุณ คุณสัง
อ่า
จัด ค่ะ อันนี้ใช่ไหม?
หึ
นี่ เอาคนหล่อลงด้วย
เออเอาคนหล่อ
เราพิงไทยนะ เราพิงไทยได้โดยหอมได้
คนหล่อต้องพูด
อา ครบทุกอย่าง
คนสัมภาษณ์ก็ต้องพูด
ชอบ
น้ำจิ้มข้าวโพดไก่แล้วก็จิ้มผักเนาะ
นั่นนั่นจีนะ
โอ้น้ำจีน ขอฟังเยอะๆนะจ๊ะน้ำจีน
เออ
อืม
อาๆ
ฮะ
ๆ ๆ โอเค
เดี๋ยวอาจารย์ให้ทางนี้